ตัวนี้ประมาณ1,000 กว่าบาทครับผม ดิ้นๆเลย ชิมเลือดกุ้งมังกรเจ็ดสีครั้งแรกในชีวิตตอนนี้ก็เลือดหอยอุ้ยอุ้ยแม่ตักเลือดสดโอ้ย
หวานเจี๊ยบเลย
กินดู
น้ำลายแตกในปาก
สวัสดีครับผมกอฟฟี่ เพลินพุงครับวันนี้เราจะพาไปตะลุยกินอาหารทะเลที่ตลาดราไวย์พาแม่พาโบไปตะลุยอาหารทะเลครับผมไปดูกันว่าตลาดราไวย์เนี่ยเขามีอาหารทะเลอะไรกันบ้างและมันมีอะไรที่เราสนใจอยากกินบ้างเพราะว่าผมได้ยินมาว่าตลาดเนี้ยคือเราสามารถซื้อสดๆแล้วไปให้ร้านข้างทางเนี้ยทำกินได้เลยที่จังหวัดภูเก็ตครับผมโอ้ยดูไปดู
โอ้ยมันมีหลายหอยเลยนะเนี่ย
หอยเป๋าฮื้อป่ะครับ นี่หอยนางรม
เนี่ยที่เขาชอบกินนะหอยเสียบไหม
หรือจะกินเปลือกหอยก็ได้อยู่ อันนี้กุ้งมังกรขายไงครับเนี่ย
กิโลละ1,500ครับ
กิโลละ1,500
2 ตัวโล
2 ตัวโล กั้งครับกั้งขายไง
อันนี้กั้งโลละ1,600ครับไซส์นี้กิโลละ800
ไหนดู โล800ได้ประมาณกี่ตัว
15 ตัว
อ๋อ
ว้าว
หอยนางรมนั้นยังไงคะ
3 ตัว100ครับ
3 ตัว 100
นี่ก็ปูดำปูดำนี่โลละ500
โอ้ยมีแต่ของน่ากินทั้งนั้นเลย
4 ตัวโล
ยัดกระเป๋าหิ้วขึ้นเครื่องไหม
โอ้ยเอางั้นเลยเหรอคือที่นี่เนี่ยเราสามารถซื้อจากฝั่งเนี้ยฝั่งอาหารทะเลเนี่ยแล้วมาอีกฝั่งนึงเป็นร้านอาหารให้เขาทำให้เขาก็จะคิดแต่ค่าทำเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราเดินเลือกดูก่อนว่าเราจะกินอะไรเราก็ซื้อวัตถุดิบไปให้เขาทำ
ค่ะลดได้นะ
อ้าวเจอคนรู้จัก
ติดตามนะ
ลดได้แล้วครับ ถ้าลดได้น่าจะสนใจมากเลยครับอันนี้นี่กิโลเท่าไหร่ครับ
อันนี้ขายอยู่1,500ลดให้1,200
โอ้ยกิโลละมันตัวกิโลครับ
ประมาณ6 ขีดถึง8 ขีด
ถ้าตัวเล็กก็2 ตัวโล
ประมาณนั้นใช่เมื่อวานเพิ่งดูเอาต้นกล้วยไปไว้ในบ้านพี่บี้อยู่เลย
<laughs> ครับผมขอบคุณมากเลยครับโอ้ยน่ากินมากเลย
ลองชั่งดูสักตัวไหมอบชีสได้ซาซิมิได้อบเนยกระเทียมได้
น่ากินซาซิมิมากเลยโอ้ยนี่ตัวใหญ่มากเลยนะ
ลองชั่งดูไหมเดี๋ยวชั่งให้ดู
ลองชั่งให้หน่อยตัวนี้เท่าไหร่เกือบโลเนี่ย
960
นี่ตัวละ900อุ้ยคุ้มเลยใหญ่นะใหญ่มากเลย
ได้นะ
900อย่างกั้งนะครับราคาเป็นยังไงบ้าง2 แบบ
ไซส์นี้ขายอยู่1,500เดี๋ยวลดให้แค่1,000ถ้วนแล้วก็ไซส์นู้นอ่ะค่ะปกติขาย650ให้พิเศษเลย500
สนใจไหมเดินเล่นก่อนเดี๋ยวร้านพี่เขาน่าสนใจนะนี่คืออะไรอ่ะ
หอยแครง
เดี๋ยวมันใหญ่ขนาดนี้เลยเหรอหอยขายยังไงครับมีหอยยักษ์นี่
หอยแครงไซส์จัมโบ้ กิโลละ200 จ้ะ
กิโลละ200ได้กี่ตัว
4 ตัวใช่เมื่อกี้ชั่งไป2
<laughs>
ตัว6 ขีดแล้วอ่ะ
โอ้ไม่เคยเจอหอยแครงใหญ่ขนาดนี้มาก่อน
คนพ่อคนแม่หอย
จริงนะสอบถามไปสมมติเราซื้ออย่างเงี้ยแล้วเขาจะคิดค่าทำแพงไหม
กิโลละ100 เดียวทุกร้านเหมือนกันหมดเลยค่ะ
ส่วนใหญ่จะเป็นสมมติกิโลละ100 อ๋อ
ใช่จ้ะ ครึ่งกิโลก็75 บาทประมาณนั้น
โอเคแบบทำอะไรก็แล้วแต่ทำกุ้งทำหอยปูปลาอะไรอย่างงี้กิโลละ100 ขอบคุณมากเลยครับ
ใช่ ใช่
เป็นไงน่าสนใจไหม
น่าสนนะ
น่าสนใจไหม
ช่วงนี้อาหารทะเลทานได้นะคะ ถูกมาก ถูกเป็นครึ่งเลยค่ะ
อย่างเงี้ยกิโลเท่าไหร่
อันนี้ปกติ 3,500ตอนนี้เหลือ 1,700เองค่ะ
1,700 ถ้ากินซาซิมิอันไหนอร่อยระหว่าง
ใช่ ต้องเจ็ดสีค่ะ อร่อยที่สุดเพราะว่าเขาจะมีเลือดให้เราทานกับสไปร์มันดีต่อสุขภาพ
ต้องเจ็ดสีใช่ไหม โอเคโดบ
คนโบราณชอบเป็นยาจีนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
โอเคครับผมโอเคขอบคุณมากเดี๋ยวผมขอเดินเล่นก่อนครับผม
ใช่ ครับโอเคได้
ซาซิมิไหม
เลียลิ้นเลย
เลียลิ้นเลยเป็นการตื่นตาตื่นใจมากผมกับการเดินเล่นตลาดราไวย์
แม่เอากลับไม่ได้เนาะแม่เอากลับไม่ได้เนาะ
แม่จะเอากลับกรุงเทพอย่างเดียวเลยมันเอาขึ้นเครื่องไม่ได้
อยากได้หอยนางรม
อยากกินหอยนางรมตอนนี้ก็อยากกินกุ้งมังกรเจ็ดสีอยากโดบเลือดสดๆอ๋อปลาหมึกวาซาบิปลาหมึกสดเงี้ยเหรอส่วนใหญ่จะเป็นกุ้งปูหอยอุ้ยนี่คือปลาอะไรอ่ะนี่คือปลาอะไรครับ
ปลาโตมาโตมา
อ๋อสีมันแบบ ไม่รู้จักบรรยากาศก็จะเป็นอย่างนี้แหละครับผมเราก็จะซื้อจากด้านซ้ายไปให้ด้านขวาทำเดี๋ยวเราหาวัตถุดิบก่อนโอ้แดดแรงมากโอ้ตอนนี้เราเลือกร้านครับผมเราเลือกร้านไปซื้อเพราะว่าผมสอบถามราคาที่เขาทำก็ไม่แพงมากครับผมกิโลละ100เราก็ซื้อแบบกุ้งสักตัวนะอยากกินกุ้งนะ อยากกินหอยแครงอ่ะเราเลือกร้าน ตัวยักษ์เหรอ
เอาตัวเท่ามืออ่ะ
จริงเหรอดูแม่ดูแม่ <laughs> มันเอากลับไม่ได้ใช่ไหม
เอากลับ
ถ้าเอากลับได้จะเอาอะไรกลับ
เอาทุกอย่างเลยเอาทุกอย่างเลย
เอาทุกอย่างเลยกิโลเท่าไหร่นะครับ
อุ้ยใหญ่ไปลูก
เอาตัวใหญ่สัก3ตัวไปชิมไหมแล้วเอาตัวเล็กปน
เอาไหม แม่อยากกินเปล่า
อยาก
ลองดู เราจะเอาหอยยักษ์ครับเราไม่เคยกินมันจะเหนียวไหมพี่
เหนียวระดับหนึ่ง
เพราะมันใหญ่เกิดมาไม่เคยกินต้องลองสักครั้งมาแล้ว
อ้าวนี่หอยเชลล์เธอ
ไม่ใช่
อันนี้หอยเชลล์
ไม่ใช่
เอาเหรอ
เขาปากป้ายผิดผมก็ว่าอยู่หอยเชลล์หน้าตาแปลกๆมันกั้ง
เอาเธออันนี้หอยเชลล์
โอ้ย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 ดิ้นดิ้นอย่าดิ้นตัวนี้ประมาณ1,000 กว่าบาทครับผมดิ้นดิ้นเลยอ้าวเนี่ยเค็ม คืนก่อนได้ไหมคืน เฮ้ยต้องโดน6 ขีดเรามาดูกันว่าราคาเท่าไหร่ตัวนี้
โลละ1,700นะ1,000 กับ 20 พันถ้วนไปเลย
อุ้ยตัวละพันดิ้นดิ้นเลย
ท่อนล่างซาซิมิได้แล้วก็ท่อนบนเอาไปทำต้มยำหรือข้าวต้มก็ได้
ว่าจะกินซาซิมิผมไม่เคยอยากกินเลือดมัน
บอกที่ร้านด้วยนะว่าจะเอาเลือดต้องแจ้งเขาด้วย
เอาละครับจัดเลยตัวนี้ แฟนคลับติดตามไหนดูติดตามจริงเปล่า นี่ขอบคุณมากเลยครับผม
มันอมไข่อยู่
โอ้โหนี่มันคือไข่แล้วมันจะรอดไหมครับ
ออกมาเป็นตัวเล็กๆอ่ะเราก็จะตักน้ำแล้วก็ไปปล่อยข้างล่าง
โอเคครับผมสรุปเรามีหอยนางรม9ตัวแล้วก็หอยแครงยักษ์อันนี้แล้วก็ย่างดิ้นๆเลยแล้วก็กุ้งมังกรเจ็ดสีทั้งหมดเท่าไหร่ครับ
1,750 บาทจ้า
1,700คือสดๆเลยนี่คือสดๆเลยผมถือว่าไม่แพงกินกัน3คนไม่รู้จะหมดหรือเปล่าครับแล้วเดี๋ยวเราจะต้องเอาไปให้ร้านนี้ทำน่าจะประมาณ 2,000 พอดีแต่เมื่อเทียบแล้วที่เขาบอกว่าช่วงนี้คนมาเที่ยวน้อยครับผมแล้วเขาต้องลดราคาของกุ้งมังกรจากโลละ 3,500 ก็เหลือแบบ1,000 กว่าบาทมังกรเจ็ดสีอ่ะซึ่งมังกรเจ็ดสีเนี่ยเป็นกุ้งที่อร่อยที่สุดและในบรรดากุ้งมังกรทั้งหมดแล้วผมอยากมาลองกินซาซิมิแล้วก็กินเลือดลองดูว่ามันจะเป็นยังไงทีนี้ยังไงต่อผมต้องไปหาร้านใช่ไหมโอเค ครับผม
มีพี่เขาพาไป
พี่เขาก็จะอุ้มไปสดๆนี่แหละไปด้วยกันร้านนี้ไหมร้านนี้ดูโล่งๆดี เขาวิ่งหนี
อ้าววิ่งหนีเราทำไม
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ เดี๋ยวผมอันนี้พี่คิดราคายังไงบ้างครับ
100 เดียวค่ะ
ส่วนใหญ่เป็นกิโลละ100ใช่ไหมครับ
ครึ่งโล75
เดี๋ยวผมสรุปก่อนแล้วกันอันนี้คือเราจะทำอะไรกินได้ ลวกหอยแครงแบบเลือดๆแล้วทีนี้
กินสด
อันนี้กินสด
อันนี้
กระเทียมไหมกระเทียม
ทอดกระเทียม
ทอดกระเทียมทอดกระเทียมทอดกระเทียม กั้งทอดกระเทียม
อันนี้
ซาซิมิครับแต่เอาเลือดด้วยเดี๋ยวพี่จะทำให้เลยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
โอเคได้เลยครับคือช่วงเนี้ยมันเป็นช่วงที่โควิดเพิ่งเริ่มซาแล้วคนก็ยังไม่ได้กลับมาเขาก็พยายามลดราคาให้นักท่องเที่ยวเนี่ยกลับมาเที่ยวภูเก็ตเพราะตอนนี้ภูเก็ตเงียบมากๆผมคิดว่าราคาถูกกว่าพัทยาตลาดนาเกลือมันจะมีอาหารสดเหมือนกันแต่ผมคิดว่าที่นี่ถูกกว่าแล้วตัวใหญ่ๆสดๆทั้งนั้นเลยเดี๋ยวเรามาดูกันว่าเมนูเราจะมีอะไรกันบ้างครับผม
สัปดาห์ตลอดเราใช้อยู่กันเลย
พี่เคยกินไหม อร่อยไหมเลือดมันถึงเลือดมันนะอร่อยเลยใช่ไหม
อร่อยมาก
อร่อยมากเลยพี่เขาบอกว่าอร่อยมากมาดูวิธีการทำกันวิธีการก็คือทิ่มท้องมันให้เลือดมันออก
ส่
วนเลือดไม่ค่อยมี
นี่มันอยู่ในนี้แล้วมันจะข้นๆอย่างเงี้ยนะ นี่ สีมันจะข้นๆใช่ไหมพี่อ๋อเนี่ยดำแล้วดำแล้ว แก้วหนึ่งพอดีโอ้ยพี่เขาเทเก่งมากยกไปยังไงดีกว่าคราวนี้
ไปได้เลยครับ
ไปยกมา
เทให้แล้วยกไปเอง
เทให้แล้วยกไปเองไปครับผม
ระวังสะดุดล้มล่ะ
ชิมเลือดกุ้งมังกรเจ็ดสีครั้งแรกในชีวิตให้แม่ก่อนได้ไหม
เอางั้นเลยเหรอ
อ้าว ลองชิมดู เอ้ยมาแล้ว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ที่สั่นอยู่
เกิดมาสักครั้งในชีวิตต้องลองเลือดมังกรครับผม <laughs> ไม่กล้ากิน <laughs> ไม่กล้ากินว่ะ
เอาใหม่ทีเนี้ย
ขนลุก <laughs> ตอบขนลุกทำงาน feeling มันคล้ายๆนี่เว้ยเรากินสไปซ์ใส่เกลือแต่เนี้ยมันมีความหวานมันไม่ได้หวานสไปซ์แต่มันเป็นหวานจากน้ำทะเลเป็นการกินเลือดมังกรครั้งแรกที่โอเคอยู่เรียกซะว่าเลือดมังกรเลยนะบางคนว่าเฮ้ยมังกรที่มันบินเลือดไม่ใช่นะเลือดกุ้งมังกรแต่เราขอเรียกว่าเลือดมังกรแล้วกันมันเท่ดีเขาบอกว่ามันคือยาบำรุงชั้นดีของทางคนจีนเลยโดบยาโดบยาโดบ มาตากล้องต้องลองกินดูไม่ได้หรอกห้ามเลี่ยงเลือดมังกร
ทำใจยากอยู่นะ
ครั้งหนึ่งในชีวิต วับเข้าไป ไง
เค็มๆหน่อยๆหอมๆสไปซ์ ไม่หยุยไม่หยุย
ไม่หยุย
กินได้เลย
กินได้กินได้ ยกว่ะยกใหญ่เลยว่ะ
แต่ไม่กินดีกว่า
อ้าว
ให้แม่
นี่ตอนนี้เหลือไปแม่เอาให้หมดอ่ะซื้อมาเพื่อเลือดมันโดยเฉพาะเลย
เอาให้หมดเลยไม่
ไป
หารสามหารสามเดี๋ยวแม่
ไอ้ เกี่ยงอะไรกันเล่า
สาม
โอ้โห
หารสาม
ไปเลยไปเลยไปเลย
ไม่รอใครแล้ว
เป็นไง
หวานเจี๊ยบ
หวานเจี๊ยบเลย
บอกเลยหอยแครง
ก็คือทะเลอยู่นู่นเก็บขึ้นมาแล้วก็เอามาให้กิน
ยังไม่ได้กินตัวใหญ่นะกินตัวประมาณนี้
คืออันเนี้ยมันก็ใหญ่แล้วนะแล้วอันเนี้ยมันใหญ่เข้าไปอีกอะโอ้ยไปมาลองชิมดูเกิดมาก็ไม่เคยเห็นหอยใหญ่ขนาดนี้
โอ้ เลือดหกอะทำไงอะ
ซดเลือดเหรอเราจะซดเลือดอีกแล้วเหรอเออนี่ก็เลือดมังกรนี่ก็เลือดหอยอุ้ยอุ้ยแม่ตักเลือดซดโอ้ย กินดุต้องแบ่งกินเลยอะเพราะมันใหญ่มาก โอ้ยเป็น น้ำจิ้ม เฮ้ยเป็นยังไง
บอกเลยว่าหวาน
จริงเหรอคำนึง
มันเหนียวนะลูกดูดิมันหั่นไม่เข้าเลย
ตัวใหญ่มันจะเหนียวแล้วครับหอยยักษ์ไปลองกินดู
บอกได้เลยว่าตรงเอ็นมันเหนียวอร่อยมากเอ็นตรงเนี้ย
อ๋อตรงนี้มานะ โอ้เลือดเต็มจานหอยตัวเดียวเลือดเต็มจานเนี่ยก็กินแบบเป็นกิโล
อืม
เฮ้ยไม่ทันเคี้ยวเลย
เหนียวกำลังอร่อย กำลังเคี้ยว
โอเคครับผมขอเอาตัวที่มันไม่ค่อยเลือดแล้วกัน โอ้โห มันก็เลือดอยู่นะคำหนึ่งมาละมันใหญ่มาก <laughs> ผู้ชายสายกินหอยครับผมหอยใหญ่หอยยักษ์ คือถามว่ามันเหนียวไหมมันไม่เหนียวถึงขนาดแบบเคี้ยวยางอ่ะมันเป็นความกรุบที่กำลังสู้ฟันกัดขาดหวานเจี๊ยบคือเห็นเหมือนเหนียวแต่มันไม่เหนียวเว้ยคือมันเคี้ยวขาดหวานเจี๊ยบ หวานมาก ไม่เคยกินหอยหวานขนาดนี้มาก่อนเลยคำเดียวโชว์ไป
โอ้โห โอ้ดูเลือดมันดิ
ยกชดไหมอ่ะเราอ่ะ
อยู่กรุงเทพหากินได้เหรอไซส์
ตัวเท่านี้กรุงเทพอ่ะเอาตลาดห้วยขวางขายตัวเท่านี้ขายทำไม
โลละ200นะ
โลละ200ตัวเท่านี้
อันนั้น280
280ด้วย
เธอจิ้มใช่ไหมสายเขาอ่ะตักลาจ้า น้ำลายแตกในปากแค่ครึ่งตัวก็เต็มช้อนแล้วอ่ะ
ดูดิ
ครึ่งตัวนะเนี่ย
ไป บั้ม
กลับไม่ได้
เป็นยังไง เฮ้ยเอาอีกเหรอเอาอีกคำเลยเหรอต่อเนื่องเลยเหรอเฮ้ยไม่พูดแต่ต่อเนื่องเลยว่ะ
อร่อยเลยเธอ
อร่อยไหม เฮ้ยอร่อยจริง
อร่อยมาก
เฮ้ยโอ้ยกินกันดูจังวะ
ไม่ได้เหรออร่อยนะ
ราดเลือดอ่ะโอ้ขนลุก
อร่อย
เรามากินกั้งกันดีกว่ากั้งทอดกระเทียมครับผมกินยังไงวะเนี่ยโอ้ย
กล้างมันจะมี
อุ้ย
มีเนื้อกินได้
หวานเจี๊ยบเนื้ออร่อยมากกินยากๆนิดนึงครับกั้งอ่ะไม่ต้องปรุงเยอะหวานพูดเลยว่าทีเด็ด 99ไม่เคยไปฟังเขาเล่ามาเหมือนร้อนตัว
เคยไปเหรอ
พระเอกของเราครับผมกุ้งมังกรเจ็ดสีเนื้อเป็นยังไงเป็นชิ้นๆเหรอนี่โอ้ยเอาแบบสดๆก่อนเลยไหมยังไม่ต้องจิ้มซาซิมิยังไม่ต้องจิ้มแบบโชยุวาซาบิอะไรอย่างเงี้ยลองชิมเลยสดๆ โอ้ย โอ้ยโอ้ยหวานมาก
เวอร์เปล่าเราอ่ะ
อุ้ยแม่งโคตรหวานเลย
จริงเหรอ
อุ้ยตกใจเลยหวานตกใจเลยนี่ขนาดคนไม่กินดิบนะวาซาบิวาซาบิ โคตรอร่อยมันอร่อยกว่าตัวที่ผมเอามาทำอบชีสอ่ะมันก็คือเนื้อกุ้งที่มันนิ่มๆตู้ฟันนิดๆแล้วพอกินไปเรื่อยมันจะละลายแต่ความหวานนี่คือพอเราเคี้ยวมันค่อยๆขึ้นอย่างเงี้ยแล้วมันก็ฟูขึ้นเลยหวานเจี๊ยบมาลองกินดู
แม่ลอง
เนี่ยสายดิบอยู่แล้วชอบแน่นอน
ไม่ต้องจิ้มเลยเหรอ
จิ้มก็ได้จิ้มอร่อยกว่าพอจิ้มปุ๊บมันเหมือนมันชูความหวานของเนื้อกุ้งเพิ่มเข้าไปอีกวาซาบิเยอะขนาดนั้นเลยเหรอโอ้โหวาซาบิบาบเข้าไป เป็นยังไง
แซลมอนก็แซลมอนเถอะ
แซลมอนก็แซลมอนเถอะมันหวานขนาดนี้เกิดมาก็ไม่เคยกินดิบสดๆขนาดนี้เหมือนกันจากคนไม่กินดิบสู่การกินซาซิมิวาซาบิไป นี่ อร่อยมากเลยอ่ะเธอเขาอยากให้เธอได้กินว่ะ
ขอกินอันนี้ก่อน
ดิบๆอ่ะ
ใช่ใช่อยากลองไม่มีกลิ่นนะ
เป็นยังไง
โอมากาเสะก็โอมากาเสะเหอะ
แต่โอมากาเสะก็มีเหมือนกันกุ้งอ่ะแต่คอร์สน่าจะเป็นหมื่นมีวาซาบิครับผมจุ่มบุ๋ยลงไป
เนื้อไฟเธอสิ
โคตรอร่อยเลย
คือพอเราจิ้มโชยุวาซาบิมันดึงเอาความหวานโผล่ขึ้นมาอีก
มันโห
ไม่หยุดว่ะไม่หยุด
หยุดไม่ได้จริงเธอมันสุดยอดแล้วตัวละพันโคตรคุ้มเลย
คุ้มจริง
คุ้มมาก7สีนะไม่ใช่กุ้งมังกรเฉยๆนะ โอ้ที่รักสุดยอดเลยขออีกตัวได้ไหมขออีกตัวได้ไหม
ปิดแล้วเขาปิดแล้ว
ยัง
เป็นยังไงกันบ้างครับผมสำหรับการมาตะลุยกินตลาดราไวย์ที่จังหวัดภูเก็ตถ้าใครชอบคลิปแนวนี้อย่าลืมกด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยและใครมีที่ไหนเด็ดๆโดนๆอยากให้ผมไปตะลุยกินก็ลองคอมเมนต์ไว้ครับผมและถ้าใครยังไม่ได้ดูคลิปกินไปเที่ยวไปของผมในที่เราจะไปตะลุยในเมืองภูเก็ตไปเที่ยวไปดำน้ำเกาะพีพีก็ไปดูได้ครับผมแม่กับโบกินกันยับเลยสำหรับวันนี้ครับผมไปก่อนแล้วครับผมใครกด subscribe เดี๋ยวผมเลี้ยงกุ้งมังกรตัวหนึ่งเอาไหมว้าเอาไปแต่หัวนะ <laughs>